กล้องให้เคลียร์ background เลยบอกนะครับ
อย่างเก้าหกสามเก้า เจ้าเดียวกันหมด เขาคุณเขาคุณ
งั้นฝั่งนี้ครับผมขอยืน ได้แล้วครับขอบคุณมากครับ
มันบังได้ไหมอันนี้มัน เกี่ยวนะ
ห้า สี่สามสอง
เอาเลยครับเอาตบมือให้สองทีมหน่อยแล้ว ได้ค่าตบได้นะฮะได้ค่าตบมือได้นะครับเออ
ส่วนร่วมมีส่วนร่วม
มาช่วยเชียร์ด้วยให้กำลังใจ กองเชียร์
มีส่วนร่วม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมว่าเราจะบอกว่าวันนี้เนี่ยไม่ใช่มีแค่พวกเรานะฮะ ยังมีพี่ๆที่เขามาเที่ยวที่สะพานข้ามแม่น้ำแควแห่งนี้นะฮะคอยเชียร์พวกคุณอยู่ด้วยนะนี่เขาก็เชียร์ฝั่งนี้ทีมสีเขียว ส่วนของคุณนี่กองเชียร์คุณอยู่นี่สีสีขาว แบ่งสองทีม มา สีเขียว มีคนรู้ทาง
สีเขียวสีเขียวสีเขียว
เดี๋ยวก่อน นี่มันเล่นเกมหรือสมัชชาไร่อ้อยครับเนี่ยโอ้โหเสียงดังกันดีจริงๆเชียวแต่น่ารักมากๆอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาบอกดีกว่าว่าทีมไหนเนี่ยเป็นผู้ชนะในเกมแรกกับเกม Where Are You ของเรานะฮะ เอ้า เกมนี้ทีมแรกครับทีมสีฟ้านะฮะ ใช้เวลาไปนะฮะ สี่นาทีสิบเก้าวินาที
ทำไมนานจังอ่ะ ทำอะไรอยู่อ่ะ
ส่วนทีมสีเขียว คุณใช้เวลาไป สองวัน นานไปด้วยนะเอาวันเดียวเหรอเราเล่นเกมวันเดียวนะ สองนาทีห้าสิบเก้าวินาที โอ้โห คนนี้เขาไปเขาเร็วมากเลยของคุณทำไมสี่นาทีเลยทำอะไรอยู่
เขาทายถ่วง
เห็นมีอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมที่โต๊ดแบบว่าต้องการต้องให้ย้ำให้ย้ำพิกัดอีกครั้งหนึ่ง
สุดท้ายโต๊ดก็คิดไปสามนาที
โอ้โต๊ดทำไมนายทำอย่างเงี้ยมีอะไรจะบอก
อย่าร้องอย่าร้อง
มีอะไรจะบอกกับทีมหน่อยไหม ร้องไห้ ร้องไห้
สองสามเป๊ะ
เอออ้าวสำหรับทีมผู้ชนะครับแน่นอนคุณต้องมีโอกาสเหนือกว่าทีมผู้แพ้อยู่แล้ว สำหรับทีมผู้ชนะเราจะให้คุณเนี่ยนะฮะสามารถเลือก ตัวช่วยครับซึ่งตอนนี้เรามีวางอยู่ด้านหน้านี้แล้วนะครับทั้งหมดหกตัวช่วยด้วยกันคุณสามารถเลือกเอาไปใช้ได้สองตัวช่วยส่วนทีมผู้แพ้เอาไป เจ็ดครับ หนึ่งโอ้ดีก่อนนะเออหนึ่งตัวช่วยโอเคไหมหนึ่งเดียวให้หนึ่งเลยให้หนึ่งให้หนึ่งนะฮะอ่ะทีมสีเขียวตัวช่วยของเรามีดังต่อไปนี้นะฮะ กล้องส่องทางไกล กระติกน้ำ แป้ง ไม้ขีดไฟ กระจก มีดพับสองตัวช่วยทีมสีเขียวเลือกอะไรเชิญครับ
ให้ให้หาให้หาแบบตำแหน่ง
อันนี้ผมไม่รู้ว่าไปทำอะไรแต่คุณต้องเลือกไปล่ะเออจะเอาไปใช้ทำอะไรก็ไม่รู้ล่ะเราไม่บอก ผมบอกเลย ผมบอกคำหนึ่งว่าทีม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทีมงานของเราเนี่ยไม่ใช่บุคคลธรรมดานะฮะทีมงานเราส่วนใหญ่จะโรคจิตมากครับและเกมแต่ละอันเนี่ยจะแบบเน้นจิตจิตนะฮะดังนั้นคุณไม่รู้หรอกว่าเขาจะให้คุณทำอะไรอ่ะ
นี่ไว้แต่งหน้าเนี่ย
เออ
แต่งหน้าออกกล้อง
เอากระจกไว้บีบบีบบีบสิวไหมบีบสิว
ว่านะเอาแป้งไปโรยใส่สีฟ้าดีกว่านะมองไม่เห็น
เออเอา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 สรุปเอาแป้งไหม หรือกระติกน้ำกล้องส่องทางไกล นี่กล้องส่องทางไกลเชื่อพี่เอาไว้ส่องส่องหญิง คนมาเที่ยวสะพานข้ามแม่น้ำแควสวยๆทั้งนั้นเด็ก
เดินไปหาเลยครับด้านซ้ายครับ
<laughs>
จากจากที่ผมได้มาคาดเดานะว่าอุปกรณ์
ครับ ไอ้เนี่ยผมไม่รู้
ไม่รู้
แต่ผมรู้แต่ว่าทีมงานเราอะโรคจิตฮะโรคจิตฮะผมบอกคำเดียว
งั้นเอานี่เลยครับ มีดมีด ไม่ใช่เอานี่นะครับ แผลไง เอานี่เลยครับ
เอาไม้ขีดนะ
เอาไม้ขีดนะครับ
เอาไม้ขีดหนึ่งอันอ่ะเราไปไม้ขีดหนึ่งอัน
ได้ได้หนึ่งอันนะก็บอก
เอาอีกอันหนึ่ง อ่ะน้องสูตรเลือกเลย เอาแป้ง
น้องเสริมสวย ก่อนจะเสริมสวยแล้วตอนนี้ไม่ใช่
เขาเอาแป้ง เอาเดี๋ยวหน้ามันอ่ะทำไมสูตรถึงเลือกแป้งคิดว่าทีมงานเราจะให้ทำอะไร
โรยมดหรือเปล่า
เอออ่ะคิดว่าทีมงานให้เราทำอะไรถ้าเกิดเอาแป้งไป
แต่งแต่งหน้า
ทิ้งร่องรอยไว้ตามหา
โอ้ ลึกคิดการไกลคิดการไกล
เอ อ เอาเอาเอารับแป้งไปครับรับแป้งไปอ้าวทีมสีฟ้าหนึ่งชิ้นเลือกอะไรดี
เอากระจกไปทิ้งร่องรอยให้ตามหา
สู้ไม่ได้แทงมากเลย
เอาน้ำไปเอาน้ำน้ำไปดื่มเอาน้ำไปดื่ม
กำลังจะเกิดการฆาตกรรมมันเกิดขึ้นทีมสีฟ้าบอกเอามีด เอาไปฆ่าทีมสีเขียวนี่ฆาตกรชัด
สู้ไม่ได้แทงเลย
ตึงไม่ได้แทงอย่างเดียว
ๆนี่ตำรวจตำรวจพี่พี่ตำรวจรออยู่เลยเนี่ย
เอาถังไปซับน้ำตาไปใส่น้ำตาไปโอ้โห
เอ อ เออคุณเอาอะไรคุณเอาอะไรสี่อัน
สุดยอดพี่สุดยอด
เออเอาเอาเอาสี่อันเอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรอ่ะเลือก
มีดมันดูมีสาระสุดแล้วมั้ย
เออ
เลือกได้อันเดียวเลือก
สาระ มีดดูมีสาระสุดเออ
คือเอาไปแทงอย่างเดียว
จะแทงอย่างเดียวเลยเออกล้องส่องทางไกลก็น่าสนใจนะ
ไว้ใช้ทำอะไรวะ
กระติกน้ำเออกระติกน้ำเผื่อหิวน้ำไงเผื่อหิวน้ำ
อันนี้ก็ดีฮะ เอาไว้ส่องหน้าผู้แพ้
เออ
กระจกกระจกกระจกไหนลองส่องดูดิ
สองน้ำเออ อ้าวเอาอะไรเอาอะไรหนึ่งชิ้นเลือกเลยครับ
เอาอะไร โค้ดอีกแล้วเหรอ
โต้น โต้นบอก
เมื่อกี้โค้ดเลือกมาแล้ว
หลังจากคราวที่แล้วโต้นไม่อยากจะเสนอความคิดเห็นอะไรแล้ว
ว่าไงตัวว่าไง
แล้วแต่ปุ๊บ
แล้วแต่ปุ๊เอออ้าวแล้วหนึ่งชิ้น ผมนับหนึ่งถึงสามนะหนึ่ง
มีดครับมีด
สอง สามเอ้า
มีดครับ
มีดครับเอ้ารับมีดไปเลยครับรับไปเลยอ้าวทั้งสองทีมได้ตัวช่วยเรียบร้อย เดี๋ยวเอามีดคุณคิดว่าทีมงานเราจะให้ทำอะไรดีกว่าเอามีดไป เออ
รถไฟจะเข้ารางหนูดิพี่ขุน
งั้นจะจบเลยไหม โอเค
นี้ก่อน